วันนี้อุ้มจะมารีวิว iPhone 13 Pro Max ในมุมของคนที่ใช้งาน Android เนี่ยมาตลอดหลายปีอย่างที่ทุกคนรู้กัน แต่ตั้งแต่อุ้มมาใช้ iPhone 13 Pro Max นะคะ เป็นเครื่องหลักได้ 2-3 วัน แอบติดใจมี 5 อย่างค่ะที่วันนี้อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย 1. ติดใจจอ ต้องบอกว่าประหลาดใจตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆฝั่ง Android เองเนี่ยก็มีจอ 120 Hz อยู่แล้วเนาะไม่ได้แปลกอะไร แต่พอมันมาเป็นนะคะ 120 Hz เนี่ยโปรโมชั่นบนจอ iPhone 13 Pro Max คุณดูความสวยของมัน สวยจริงๆนะ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้อุ้มเดาคิดเอาเองนะคะ ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันสุดขอบมากๆทั้งซ้ายขวานะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแทบจะไม่เห็นนะคะ ฝั่ง Android เนี่ยที่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ก็ทำออกมาได้สวยเนียนจริงๆค่ะ ยกเว้นไอ้ติ่งด้านบนตรงนี้นะ ถึงจะดูเล็กลงนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างกับตัวก่อนเท่าไหร่นักนะคะตอนนี้ก็ถือว่าตัดไปแต่โดยรวมองค์รวมเนี่ยจอของมันสวยมากๆ เป็นจอตรงนะคะที่โคตรดูดีเลยอะแต่ทีนี้อุ้มจะมาลองเปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ให้ดูนะคะว่าความ smooth ของมันเนี่ยที่ 120 Hz มันเป็นยังไงบ้างค่ะอันนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่เป็น App Store เอาเปิดแอปหลักๆที่เราใช้งานกันแล้วกันนะคะ Facebook นิดนึงดู Search Sketch นะคะ ลื่นไหลแบบนี้อุ้มไปเร็วๆให้ดู ดีมากนะ คือจอเนี่ยกริ้งมากจริงๆค่ะ แล้วจอเนี่ยใสนะคะ แสดงผลค่าสีได้ตรงมากๆสำหรับการใช้งาน Instagram กันบ้างค่ะ ดูบอสนะคะ ไปเลื่อนไป ดูได้เรื่อยๆแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจริงๆ ใครที่กำลังหาหน้าจองามๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนี่ยที่ดีมากๆเลย มีอะไรอีกอ้อให้ดู Netflix นิดนึง Netflix เนี่ย มีข้อดีอย่างหนึ่งค่ะ ข้อดีสำคัญของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะกางจอให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดูนะหัวหน้าหงนะฟึบ เห็นไหมคะ พื้นที่เนี่ยแทบจะไม่ถูกตัดออกไปเท่าไหร่เลยอ่ะอีกทีนะฟึบเห็นไหมคะ อันนี้คือหน้าจอเต็มๆของเขานะคะ อุ้มฟึบออกมา ตัดออกไปแค่พื้นที่ขอบที่มุมแค่นั้นเองนะคะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ชอบดูซีรีส์ คุณจะรับชมนะคะ ได้แบบเต็มๆ ไม่จำเป็นจะต้องมีขอบดำๆนะคะ มารบกวน เดี๋ยวอุ้มเปิดไปตรงแสงๆนิดนึงนะ จะได้เห็นชัดเจน ปึ๊บ เห็นไหม เต็มแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยดีมากๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการรับชมคอนเทนต์นะไปกันต่อค่ะ ขอ YouTube นิดนึงว่าเป็นไงบ้าง ปึ๊บ อันนี้คือพื้นที่ปกตินะคะ ตาส่วนปกติปึ๊บอุ้มกลางออกมาค่ะ ก็จะมีการตัดนะคะ ด้านบนด้านล่างออกไป บางส่วนนะคะสำหรับ YouTube นะ แต่ 120 Hz กริ้งจริงๆค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการดูคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ที่อุ้มยอมรับว่าจอตัวนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะๆมากๆเลย เรื่องที่2นะคะเป็นเรื่องของสี Sierra Blue นั่นเองค่ะ ต้องบอกงี้อุ้มวัดเนี่ยจากการที่อุ้มเอาไปถือโทรศัพท์นะคะ ถือถ่ายรูป ถ่ายเซลฟี่ แล้วก็ถ่ายทำงานเนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่าคนหันมามองเจ้าสีนี้เนี่ยเยอะมากๆเลย เหมือนที่บอกไปนะคะว่า iPhone เนี่ยเก่งมากๆกับการทำให้สีของรุ่นก่อนๆเนี่ยกลายเป็นสีเก่าเนาะ ส่วนสีนี้ก็กลายเป็นสีใหม่ค่ะ เวลามันไปออกแดดนะมันก็จะออกอมฟ้าๆนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มนุษย์ Android เนี่ยต้องอิจฉาค่ะ เพราะว่าเครื่องที่เป็นตัวท็อปนะ หรือว่าตัว flagship ของ Android เนี่ยไม่ค่อยทำสีออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุ้มเองเนี่ยอยากได้สีนี้มากๆเลย อุ้มชอบมากนะคะ พอไปใช้งานจริงๆแล้วอย่างที่ชอบมากก็คือเรื่องของสัมผัสค่ะ ถ้าคุณยิ่งไม่ใส่เคสนะ ใช้เพียวๆแบบนี้มันเป็นสัมผัสที่ดีมากจริงๆค่ะ แต่น้ำหนักเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าแอบหนักไปนิดนึง เวลาเล่นเกมนานๆก็แอบปวดมือนะคะ ใช้ได้เลย การวางกล้องมาถือว่าโอเคค่ะ แต่ว่าเวลาวางบนโต๊ะอุ้มทำอันนี้ให้ดู คิดว่าไม่ค่อยมีคนทำให้ดูนะคะ ความกระโดกกระเดกเป็นไงบ้าง อุ้มทำให้ดูนะ อันนี้กดซ้ายนะคะ ไม่เป็นนะ กดขวาล่าง นี่ใช่ไหม ขวาล่างนะคะ จะกระโดกกระเดกนิดนึง ซ้ายบน ซ้ายบนนะคะ หนักเลย นะคะ ขวาบน ไม่เป็นไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งกล้องนะคะ เอาเป็นว่าซ้ายล่าง ขวาบน ไม่กระโดกกระเดก ถ้าคุณกดที่ position นี้นะคะ ก็จะค่อนข้างกระโดกกระเดกใช้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดที่มันจะโดนกับโต๊ะเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของตัวเลนส์ เพราะฉะนั้นหาอะไรมาติดไว้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็เป็นความสวยงามทั่วๆไปหาเคสสวยๆมาใส่จบเลย เรื่องที่3 เป็นเรื่องของกล้องค่ะ กล้องเจ้าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆทุกคน อ้าวก่อนจะไปดูกันต่อนะคะ อุ้มเนี่ยทำวิดีโอเป็น cinematic นะ ถ่ายเหมือนกับไปทำ vlog นะคะ ท่องเที่ยว เพื่อใครเนี่ยที่ชอบทำคอนเทนต์นะคะ ลง Facebook ลง YouTube เป็นสายท่องเที่ยว เอาไปดูกันว่ามือถือเครื่องเดียวเครื่องนี้ทำออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วตอนนี้นะคะอุ้มอยู่ที่ไลนาตูค่ะ จังหวัดปราณบุรีนะคะ และก็กำลังถ่ายกับด้วย iPhone 13 Pro Max นะคะ จะบอกว่านี่คือโหมด Cinematic ที่ทุกคนเนี่ยรอคอยและแน่นอนว่าใครที่ทำ Vlog นะ ต้องชอบเจ้าตัวนี้มากๆเลย และทั้งหมดนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ถ่ายจาก iPhone 13 Pro Max ค่ะอุ้มทำให้ดูนะว่าถ้าคุณจะเป็นบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยว หรือว่าคุณจะไปถ่ายวิดีโอธรรมดาเนี่ยก็เหมาะมากๆเลย เอาไปดูเรื่องอื่นกันต่อ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับอุ้มเนี่ยโอ้ดีมากเลยอะคืออุ้มสามารถที่จะพกเข้าเครื่องนี้นะคะ เครื่องเดียวไปแทนนะพวก GoPro หรือว่าไปแทนพวก Action Camera นะคะ ในการถ่ายเนาะอันนี้อุ้มก็คือให้พี่บีมถือนะคะ แล้วก็เดินถอยหลังปกติเลยนะ มันก็นิ่งขนาดนี้แล้วก็ได้นะคะ ความเบลอด้านหลังเนี่ยที่สวยงามมากๆ เหมือนตัวอย่างที่ดูกันไปค่ะทำคอนเทนต์ลงคลิปลง vlog ได้เลยสบายๆนะคะ ส่วนการถ่ายรูปเนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วนะ iPhone เนี่ยเก่งเขาจะชอบแสงแดดนะคะเขาจะชอบแสงสีส้มมากๆ ตัวนี้พัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่ะ ก็คือการถ่าย HDR เนี่ยที่เก่งกล้าสามารถมากยิ่งขึ้น อุ้มยกตัวอย่างภาพนี้นะคะ ชัดเจนมากเลย ถ่ายย้อนกับพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้สวยมากนะ ภาพออกมาคมชัดนะคะ รายละเอียดหน้ายังเห็นหน้าอยู่เนาะ ด้านหลังนะคะ ก็เก็บออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลย เสียอย่างเดียวทุกคน แสงผีสีเขียว แสง flare นะคะ ยังคงอยู่ไม่จากเราไปสักทีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าจะมีการพัฒนาเร็วๆนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนาะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วอุ้มว่าหลายๆคนน่าจะชอบเนาะ สีของภาพเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้ไม่ได้กดไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ แล้วก็ยังเป็นไม่ได้เลือกนะคะ ในเรื่องของที่เป็นสไตล์อื่นๆ ก็เป็น normal ปกตินี่แหละ แต่คุณดูสีเปลี่ยนไปเห็นไหมคะ คอนทราสต์จัดขึ้น สีสดขึ้นนะคะ เป็นทุกภาพเลยค่ะ บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะแบบ อุ๊ย มันไม่เหมือน iPhone ที่เคยถ่ายได้มาก่อนเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองปรับตัวกันดู ใครที่ชอบไปแต่งภาพเนี่ยก็อาจจะแต่งออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คืองานไอ้ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะวิดีโอย้อนส่งย้อนแสงนะคะ เจ้านี่เก่งมากๆ และอุ้มเองเนี่ยก็ถ่ายนะคะไปลองลงในIG ดู IG Story เนี่ยกินขาดมากๆ อันนี้เนี่ยซูฮกให้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ iPhone ถ่ายนะคะภาพที่ได้ใน IG Story มันก็จะมีอาการกระตุกกระตุกกระตุกใช่ไหมแล้วก็ใส่เพลงไม่ได้นะคะใน Story นะ แต่ถ้าคุณเป็นมนุษย์ IG Story คุณต้องซื้อ iPhone เลยค่ะ iPhone รุ่นไหนก็ได้ iPhone 13 เนี่ย คุณจะได้นะคะคอนเทนต์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ เหมือนกับคลิปนี้ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ใส่เพลงได้ แล้วก็จังหวะการเดินการแพนนะคะ ไม่กระตุกเลย อันนี้ต้องยอมให้จริงๆสำหรับสาย IG Story ข้อ 4 ค่ะ ข้อถัดมาเป็นข้อดีมากๆของมนุษย์เกมนะคะ อุ้มเข้าใจแล้วคำว่าทำไมถึงเล่นเกมต้องมาเล่นบน iPhone นะ พอกลับมาเล่นบนนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ชนะเพียงอย่างเดียว แต่ว่า feeling ในการเล่นน่ะดีมากๆเลย เอาอย่างแรกเลยนะ คือตัวหน้าจอสวยงามนะคะ จังหวะการกดเนี่ยมันออก skill ได้ง่ายมากๆค่ะ อย่างอุ้มเนี่ยติดเกมแข่งรถนะคะ Speed Drifter เกมนี้นะ อุ้มก็รู้สึกว่าภาพสวยขึ้นนะ 120 เฮิร์ตซ์นะคะ เข้ามาช่วยเรื่องของการเคลื่อนไหวของตัวเกมเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น Touch Sampling Rate นะคะของ iPhone เนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว แล้วกดติดมากๆเลย ไม่ว่าคุณจะเล่นนะคะ เป็นเกมนี้นะคะ ไปเล่น ROV ROX นะคะ หรือว่าในส่วนที่เป็น Genshin Impact นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้สบายๆเลย ไอตัวชิปนะ A15 Bionic ตัวนี้เนี่ย โอ้โหโคตรเลิศเลยทุกคน ลื่นไหลมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมหรือว่าจะทำงานอื่นๆเองก็ตามค่ะ performance ดีมากๆ เรื่องที่ 5 นะคะ เป็นข้อดีเกือบจะที่สุดเลยของ iPhone 13 Pro Max เครื่องนี้ค่ะ ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ เจ้านี้เนี่ยอุ้มเนี่ยใช้งานหนักมากๆนะคะ เต็มวันเลยนะ สุดท้ายนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยมาลองชาร์จนะตอนกลางคืนเนี่ยแบตเหลือตั้ง 32% ซึ่งเอาออกไปทั้งนะคะ ถ่ายรูปเอาไปเล่นเกมนะ ก็คือสาย 5G ด้วยนะคะอ้อแต่ถามมีคนถามมาว่ามันยังร้อนไหมคำตอบคือร้อนนะคะ ถ้าคุณไปถ่ายรูปกลางแจ้งกลางแดดนะคะ ร้อนแน่นอน ใช้งาน 5G นะคะ สูบแบตไหมไม่สูบเท่าที่คิดนะ คือจะบอกว่าไงดีอะเรียกว่านะคะจัดการเรื่องแบตเนี่ยได้ดีกว่าตัว iPhone 12 Pro Max เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลย การที่กลับมานะหลังจากใช้งานเต็มๆแล้วยังเหลือประมาณ 30% นี่คือเก่งสุดๆไปเลยนะคะอ๋อแล้วมีคำถามมาว่าตัวนี้เนี่ย ติ่งเล็กลงแสดงแบตไหมไม่แสดงนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมคือต้องเลื่อนนิ้วลงถึงจะเห็นนะคะว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ และสำหรับคนที่เล็งอยู่แต่ยังไม่ได้กดซื้อนะคะ อุ้มแนะนำว่าให้ไปซื้อกับ AIS ได้เลย เพราะว่า 1. ค่าเครื่องเนี่ยลดสูงสุด 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อย่างตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ยรุ่น 128 กิกนะคะ จากปกติเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 42,900 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณซื้อกับทาง AIS นะคะ สมัครแพ็กเกจที่กำหนดเนี่ย คุณก็จะได้ที่ราคา 24,900 บาท และถ้าคุณนะคะเป็นลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก 2,000 บาท คุ้มมากๆ 2. คุณจะได้ใช้งาน AIS 5G เนี่ยเร็วแรงเต็มสปีดเลย พร้อมรับนะคะวงเงินฟรีๆเนี่ยสูงสุดถึง 2,400 บาท เมื่อคุณสมัครแพ็ค AIS 5G One Plan for iPhone ตั้งแต่ 1,699 บาทขึ้นไป 3. รับส่วนลดนะคะ อุปกรณ์เสริมต่างๆของ iPhone เนี่ยสูงสุด 34% 4. รับคอนเทนต์นะคะดีๆ เยอะแยะมากมาย เช่น Apple Music นาน 6 เดือน Apple TV Plus นะคะ แล้วก็ iCloud นาน 3 เดือน YouTube Premium นะคะ นาน 4 เดือน แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนที่เป็น AIS Pay VI ด้วย 5 อันนี้ดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้รับความเซเลเนตเนี่ยแบบสุด ๆ ไปเลย เพียงคุณนะคะสมัครแพ็กเกจที่กำหนดค่ะ ก็จะมีทั้งแบบ Emerald Gold แล้วก็แบบ Platinum 6 เพียงคุณนำเครื่องเก่านะคะ มาแลกซื้อ iPhone 13 กับ AIS Smart Pay Trade In นะคะ ค่าของมือถือของคุณเนี่ยจะขึ้นมานะ เพิ่มขึ้นมาถึง 2,350 บาท 7 อันนี้เป็นความพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมค่ะ เพราะว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ชม Disney Plus Hotstar นานถึง 12 เดือนฟรี ๆ ไปเลย 8 อันนี้เนี่ยเป็นข่าวดีสุดๆเลยนะคะ เพราะว่า iPhone 13 Series เนี่ยวางขายแล้วนะคะ ที่ AIS Shop Televis ทุกสาขา และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการค่ะ ยังไงเดี๋ยวอุ้มจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไว้ใน description ด้านล่าง เอาวันนี้ค่ะ ถือว่าน่าจะเต็มอิ่มกับ iPhone 13 Pro Max เครื่องนี้ของอุ้มนะ จะบอกว่านี่แหละคือ iPhone ตัวหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆ ดีขึ้นกว่าเดิมอีก แล้วก็ทำให้คนที่ใช้ Android แบบอุ้มเนี่ย เรียกว่าติดใจในหลายอย่างเลยนะคะ เอาว่าใครสนใจยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเนาะ อย่าลืมกด subscription นะคะ แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วย วันนี้อุ้มไปแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ